อ่า
อย่า
ไม่ทัน
อย่าเล็งยมมาก
ขายโยมก็ได้เนี่ย เออโยมหล่อดีนะ เออโยมหล่อดีนะ
คือว่า
อ่า
เข้ากล้องเราโอเคหมดเนี่ยกล้องโอเคได้หมด
เออใช่ แม่ ชื่อร้านอะไรเนี่ยโยมเนี่ยร้านเนี่ยเหรอ
เอ็นซี
เนี่ยนะ
ครับผม
อ๋อ เอ็น ซี Home อ่า
ถ่ายไปเลยรอบๆโอ้ยไม่มีปัญหาเราถ่ายไปเลยถ่ายรอบๆไปเลยเนี่ยถ่ายไปเลย
เอาโพสต์ลง Facebook จะว่าไหมเนี่ย เอา โยม อ่าเดี๋ยวนะ
ถ่ายรอบๆลองดู
พระโยมนี่เดี๋ยวเห็นพระ
อ่าลองดูว่า
แล้วซูมตัวไหนอะโยมเนี่ย
รักไกลรักใกล้มาแล้วหรอ
แล้วซูมตัวไหนอะ
ตัวก็ตัวบนนี่
อ๋อ
ตรงนี้ตรงนี้
อ๋อ
ตรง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 นี้นี่ผมบอกกันนะตรงนี้
อ๋อ เออเออ
มันซูมได้หมด
อ่าพอละ
เออ นี่นี่ยังไม่นิดเดียวเองไม่ผมซูมนิดเดียวเองเนี่ย
เหรอ
ซูมได้อีก
ปอดนะอ๋อ
ได้อีกเยอะ ซูมได้อีกเยอะ
ปอดนะ
หลวงพี่อย่าถ่ายหนู
เปล่าเดี๋ยวก็ลบทิ้ง
อย่าลืมเก็บตังค์นะอย่าลืมเก็บตังค์นะ
เอออาตมาลืมง่ายด้วยนะ
เอาหลวงหลวงพี่หลวงพี่ไม่จ่ายตังค์
อาตมาลืมง่ายด้วยนะ
เท่าไหร่นะสี่พันสอง
เดี๋ยวเดี๋ยว อืมนี่
ถ้าหลวงพี่สี่พันสองฮะ
เอาตัวนี้ไม่ใช่สี่พันสอง
ก็ตัวนี้แหละสี่พันสอง
เอาตัวนี้เอาตัวนี้เอาแล้วไม่เปลี่ยนใจ ถ้าเอาแล้วเอาตัวไหนเอาตัวนั้น อ่านี่นี่ นี่ร้านอะไรนะร้าน
เอ็ม ซี เธอ
เทิร์นใช่ไหมอ๋อ นี่แหละ
ทำไม
พอละ
ทำไม